ดิฉันนางพัชรากร กุลรัตนจินดา ปลัดเทศบาลเมืองบางแก้ว ในนามตัวแทนผู้บริหารส่วนราชการ ขอขอบพระคุณท่านบุญชูการรอดเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ประจำปีสองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ด้วยฝ่ายวินัยและส่งเสริมคุณธรรมกองการเจ้าหน้าที่ เทศบาลเมืองบางแก้ว มุ่งเน้นที่จะพัฒนาส่งเสริมให้พนักงานเทศบาลเมืองบางแก้ว ได้รับการพัฒนาด้านสุขภาพจิตใจ โดยการหลักนำคุณธรรมจริยธรรม การทำสมาธิ การเจริญสติในการทำงาน มาบูรณาการผ่านการเรียนรู้ที่ครอบคลุมหลากหลายมิติ ให้สามารถเป็นผู้พัฒนาตนเอง พัฒนางาน และนำไปสู่การพัฒนาองค์กร ได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้ข้าราชการและพนักงานเทศบาลเมืองบางแก้ว สามารถปฏิบัติงานตามภารกิจของหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการจัดการในโครงการในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองบางแก้ว สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนส่วนราชการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ คน โดยได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์ณัฐสร รัตนนันทชัย ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในการอบรมในหัวข้อการจัดความเครียดจากการทำงาน และการทำสมาธิเจริญสติในการปฏิบัติงาน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านบุญชูการรอด รองนายกเทศมนตรีเมืองบางแก้ว ได้กรุณากล่าวให้โอวาท พร้อมเปิดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งให้ขวัญกำลังใจ แก่คณะวิทยากร และผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมทุกท่าน ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กองการเจ้าหน้าที่ได้จัดขึ้นในวันนี้ ก่อนอื่นผมขอแสดงความชื่นชมกับความเอาใจใส่ในการที่จะพัฒนาตัวเองของทุกท่านที่เข้ารับการฝึกอบรมในโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งนี้ ผมจึงคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากการฝึกอบรมในครั้งนี้ ผู้เข้ารับการอบรมจะนำความรู้และประสบการณ์ดีๆ มาสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน และนำสิ่งที่ได้จากการอบรมมาบูรณาการใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตน ต่อครอบครัว ต่อสังคม ผมขอขอบคุณกองการเจ้าหน้าที่ ฝ่ายวินัยและส่งเสริมคุณธรรม ที่จัดโครงการในครั้งนี้ ผมขออวยพรให้การจัดโครงการในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหก ณ บัดนี้
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านรอง
But we can take this ride wherever it goes. As long as you're with me, I feel at home. Can you tell me why? 'Cause I wanna know. As long as you're with me, oh. I got it bad, I just wanted love. I got it bad, I just needed love. I feel at home. But we can take this ride wherever it goes. As long as you're with me, I feel at home. Can you tell me why? 'Cause I wanna
นะคะที่ได้รับมอบหมายนะคะจากทางเทศบาลเมืองบางแก้วนะคะให้มาบรรยายก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยก็คืออารมณ์วันวันหนึ่งเรามีอารมณ์มากมายเอาง่ายๆตั้งแต่เช้าอ่ะเราเราคิดเรื่องอะไรไปบ้างนะคะตั้งแต่เช้าอ่ะเรามีอารมณ์อะไรไปแล้วบ้างหรือเอาตั้งแต่ตั้งแต่ตัววิทยากรเนี่ยตัวอาจารย์พูดเนี่ยค่ะทุกคนคิดคิดอะไรไปแล้วบ้างเราคิดไปเยอะมากถูกไหมตอนนี้ทุกคนตั้งใจฟังนะคะฟังสิ่งที่อาจารย์จะพูด
I got it bad, I just wanted love. I got it bad, I just needed love. I feel at home.